กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อ่า วันนี้ผมจะมาเล่น เอ่อ เบสบอลครับผม มา ใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ อ่ะ รอแป๊บครับ มันช้า อืม อืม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  มันช้าผม นี่นะ มันเป็นเซิร์ฟของไออะไรแล้วครับ อะไรไม่รู้ครับ แอล บี เอช จี ครับ อ่านไม่ออกครับ นี่ผมเล่นมาไม่รู้กี่ด่านแล้วครับ อืม ช้าครับผม อือหือ เด้งครับ โอ้ รอแป๊บครับ เออ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟของไลฟ์บอสครับ หนึ่งนาทีกว่าแล้วครับ รอแป๊บครับ อืม แหม ช้า ตัดคลิปเลยไหมครับ ไม่ต้องหรอกนะ อืม โอ้ นี่นี่นี่ นี่ครับ มา คืออะไรครับ รอโหลดนี่ มันคืออะไรครับ มาครับ อือฮึ อ๋อ วี ไอ พี ไอเซิร์ฟ เราไม่ใช่ วี ไอ พี ครับ มันช้า มากครับ นี่ครับ นี่ครับ จัดไปครับ วี ไอ พี อีกแล้วครับ อ่ะ จอยครับ อืม มาครับ แหม่ สองนาทีกว่าครับ กว่าจะได้เนี่ย เราอยู่สี สี สีม่วงครับ มันมีเหรอ มันมีได้วยเหรอครับ เดี๋ยวลองพิมพ์นี่ อี เราอยู่สีอะไรครับ สีม่วง เฮ้ย สีชมพู อืม แมปอาจจะไม่ค่อยโหลดนะครับ อ่า ถ้าเสียงเบาไปก็ขอโทษครับ ไม่ค่อยได้แคสเลยครับช่วงนี้ อือหือ นี่ผมเล่นเป็นครั้งที่สามแล้วเนี่ย ไปครับ อิดหมดครับ เก็บ โอ้ ดูว่าฝั่งนู้นแม่งต่อแล้วครับ เดี๋ยวต้องซื้อชุดนะครับ นี่นี่ แล้วก็ อาวุธ ไม่พอครับ เอาอาหารก่อน นี่ แหมมันไม่นี้เลยครับ นี่ วางไป วางไปครับ วางไป แหมมันไม่เผื่อให้ผมเลยครับ ซื้อรองเท้าก่อนครับ บล็อก อืม โอ้ย เออ ไปเอาเหล็กมั่ง อ่ะ เหล็กไม่มีเลย ฝั่งเรามีกี่คนวะ ทำไมมีน้อยจังเลยครับ ใส่รองเท้าก่อน ซื้อนี่ อ่า อาหารบล็อก ไปครับ ลุยเลยครับ มันบินได้ฮะ มันโกง อ้าว เฮ้ย สีเราใครมาทุบวะ สัตว์ อ้าว ไม่เห็นดี ใครมาทุบวะสัตว์ ใครแม่งมาทุบครับ อืม ไปครับ ลุยเลยครับ วิ่งแม่งบินเลยครับ อือหือ มาไปแล้วหนึ่ง อือหือ แม่งฉลาดสัตว์ อ้าว เออ ทำไมแม่งแพ้เร็วสัตว์เลยครับ จบคลิปดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่น อ่ะ มาต่อสักด่านนะครับ มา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  อืม แหม ถ้ากดได้ก็เล่น กดไม่ได้ก็ไม่เล่นนะครับ อ้าว เต็มแล้ว อ่ะ คลิปนี้อาจจะเร็วไปหน่อยนะครับ เอ่อ ใครชอบกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน